พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจำได้ไหมครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยแต่ละเขตนั้นได้คะแนนอะไรกันอย่างไรบ้างสำหรับการเลือกตั้งสสนะครับตอนนี้เฉพาะเขต 11 ที่จะบอกในตอนนี้ส่วนเขตอื่นๆก็ไปหาดูได้ในตอนต่อๆไปนะครับผมทำครบทั้ง 11 เขตในการย้อนรอยกันไปกับการเลือกตั้ง 19 มิถุนายน 2566 นะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเขตเลือกตั้งที่ 11 มาเลือกตั้งทั้งหมด 69.79% ครับ เขตอื่นๆเขามี 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเขต 11 ครั้งนี้อย่าให้ ต่ำกว่าเดิมนะครับเอาให้เยอะกว่าเดิมเลย โดยอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 11 ครั้งที่แล้วเลือกคนนะครับเลือกสส ตวงทิพย์จินตเวชพรรคภูมิใจไทยมาเป็นอันดับ 1 ด้วยคะแนน 43,797 คะแนน 46.82% นะครับ ชาว อุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 11 เลือกเอกชัยทรงอำนาจเจริญพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับ 2 24,288 คะแนน 25.96% แล้วก็เลือกพิทักษ์ชัยจิตจันทร์พรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับ 3 นะครับ 13,063 คะแนน 13.96% ครับ และผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตที่ 11 นั้นก็คือตวงทิพย์จินตเวชพรรคภูมิใจไทยครับ ครั้งนี้จะเป็นคนเดิมคนใหม่หรืออย่างไรขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่ 11 นะครับจะไปเลือกตั้งกันแล้วก็จะเลือกแบบไหนมาดูพรรคการเมืองที่พรรคที่เขต 11 เลือกบ้าง พรรคการเมืองที่เขต 11 เลือกนะครับมาเป็นอันดับ 1 คือพรรคเพื่อไทย 38,545 คะแนน 41.20% พรรคการเมืองที่ ชาวเขต 11 เลือกที่อันดับ 2 คือก้าวไกลครับ 27,929 คะแนน 29.86% และพรรคการเมืองที่ เขต 11 พี่น้องเขต 11 เลือกอันดับ 3 ก็คือรวมไทยสร้างชาติ 4,773 คะแนน 5.10% ครับ นั่นคือย้อนรอยไปเมื่อปี 66 นะครับในการเลือกคนเลือกพรรคของ พี่น้องชาวเขต 11 ครับครั้งนี้จะเป็น 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับการเลือกนั้นจะมี 3 ใบคือบัตรสีเขียวเลือกคนบัตรสีชมพูเลือกพรรคบัตรสีชมพูสังเกตง่ายๆว่าจะยาวกว่า คนอื่นเพราะว่า มันมีพรรคการเมืองเยอะนะครับถึง 57 พรรคบัตรที่ 3 เป็นบัตรสีเหลืองนะครับสำหรับออกเสียงประชามติถ้าหากว่าใครเห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็กากบาทที่ช่องเห็นชอบถ้าไม่เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็กาที่ช่องไม่เห็นชอบถ้าไม่แสดงความเห็นก็กาที่ช่องไม่แสดงความเห็นนะครับนี่คือบัตรสีเหลือง บัตรที่ 3 นะครับแล้วพี่น้องจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง พี่น้องจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไปหรือจะเป็นใบขับขี่ก็ได้หรือจะเป็นพาสปอร์ตก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทางมือถือก็ใช้แอปพลิเคชัน Thai ID ได้ครับใช้แอปพลิเคชัน DLT ก็ได้หรือจะใช้แอปพลิเคชันบัตรคนพิการก็ได้นะครับแล้วก็ต้องจำเบอร์ผู้สมัครต้องจำเบอร์พรรคแล้วก็ลำดับที่บัญชีรายชื่อของตัวเองที่จะไปเลือกตั้งนะครับเพื่อให้สะดวกกับ เจ้าหน้าที่ ที่ดูแลคุณอยู่นะครับ แอปพลิเคชัน Smart Vote นั้นจะมีทั้งชื่อคนชื่อพรรคแล้วก็ลำดับของคุณอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ทั้ง iOS และ Android เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับในนี้นอกจากจะบอกชื่อคนชื่อพรรคแล้วก็จะบอกว่าเราจะต้องไปเลือกตั้งที่เขตอะไรหน่วยอะไรเลือกที่ไหนและลำดับที่เท่าไหร่ด้วยนะครับแอปพลิเคชัน Smart Vote สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับและถ้าใครที่ต้องการดูข้อมูลก็ของกกต.ก็ดูได้ที่ www.ect.go.th หรือ Facebook สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีหรือสายด่วน 1444 นะครับหรือถ้าพบเหตุทุจริตเลือกตั้ง ก็แจ้งที่กกต.อุบลหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้นะครับอย่าลืมนะครับ สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ
ท่านสามารถที่จะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะไปกำหนดอนาคตของประเทศไทย พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ เวลาที่เราไปหน่วยเลือกตั้งนี่นะครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ อาจจะไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำไป แต่ 5 นาทีนี้นะครับเป็น 5 นาทีที่มีความสำคัญกับ ประเทศชาติ มีความสำคัญกับสังคมไทยเป็นอย่างมาก
ประเทศไทยได้ดีกว่าไผ
นอกจากงานเทศกาลต่างๆนะที่ญาติพี่น้องจะได้มาพบปะกันเนี่ยนะครับแต่ในวันเลือกตั้งนี่เป็นหน้าที่ที่จะต้องมาพบมาเจอกันใช้เวลาร่วมกันนะครับทำให้เกิดความรักความสามัคคีความผูกพันในครอบครัว
มาเด้อมาเฮามาเฮามาออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงหมู่เฮาดังอยู่แค่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเฮา
ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ออกไปใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ไปทำหน้าที่ในการลงคะแนนเลือกตั้งสส ไปทำหน้าที่ในการออกเสียงประชามติ เพื่อกำหนดอนาคตของประเทศไทยครับพี่น้องครับ